แฟนมวยทั่วโลกเตรียมนับถอยหลัง รอรับชมการพบกันของสองคู่ปรับตัวฉกาจที่เฝ้ารอวันประชันหน้ากันมานาน ระหว่างโจนาธานเฮกเกอร์ตี้แชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์วัย 26 ปีจากเกาะอังกฤษ ที่จะทำหน้าที่ป้องกันบัลลังก์มวยไทยเป็นครั้งแรก พบกับเจ้าของเก้าอี้เบอร์ 3 ranking ของรุ่นนี้ ฟิลิปเปโลโบ จอมบู๊ขาลุยจากบราซิลวัย 30 ปี ในศึก ONE Fight Night 19 สำหรับโจนาธานเฮกเกอร์ตี้หลังจากที่เสียบัลลังก์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทให้กับรถถังจิตเมืองนนท์และไม่สามารถแย่งเข็มขัดคืนได้ จึงตัดสินใจขยับน้ำหนักขึ้นมาชกในรุ่นแบนตัมเวทก่อนจะสามารถก้าวขึ้นไปนั่งบัลลังก์มวยไทยได้สำเร็จเป็นรุ่นที่ 2 จากการเอาชนะน็อกราชันฆ่าไม่ตาย น้องโอฮาม่ามวยไทยไปแบบสุดช็อก ตั้งแต่ยกแรกในศึก ONE Fight Night 9 เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว 6 เดือนต่อมาในศึก ONE Fight Night 16 เฮกเกอร์ตี้ตัดสินใจกระโดดข้ามสายไปชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรกในชีวิต โดยมีเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเดียวกันที่ว่างอยู่เป็นเดิมพัน และสามารถเอาชนะน็อกฟาบิซิโอฮันดาเดแชมป์โลก ONE MMA รุ่นแบนตัมเวทไปได้ จนทำให้สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นแท่นกลายเป็นแชมป์โลก ONE 2 ประเภทกีฬาได้อย่างยิ่งใหญ่ ทางฝั่งผู้ท้าชิงจากบราซิล ฟิลิปเปโลโบในอดีตเคยได้รับโอกาสขึ้นท้าชิงบัลลังก์จากน้องโอมาแล้ว แต่ไม่ประสบความสำเร็จพลาดท่าพ่ายน็อกไปแบบสุดมันในยกที่ 3 ก่อนจะเรียกคืนฟอร์มเก่งกลับมาได้ในไฟต์ล่าสุด โดยสามารถพลิกนรกจากการโดนเสมาเพชรแฟร์เทคเรียกนับไปก่อน กลับมาเป็นฝ่ายชนะน็อกไปได้ในยกสุดท้าย โดยในศึก ONE Fight Night 17 เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ฟิลิปเป้มีกำหนดจะต้องเปิดศึกภาค 2 กับเสมาเพชร แต่เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บทำให้ต้องถอนตัวไปในช่วงโค้งสุดท้ายอย่างน่าเสียดาย ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้สลัดอาการบาดเจ็บหายเป็นปลิดทิ้ง และตอบรับโอกาสขึ้นท้าชิงบัลลังก์จากเฮกเกอร์ตี้ในไฟต์นี้ทันทีสำหรับเฮกเกอร์ตี้และฟิลิปเป้นั้นทั้งสองเคยเผชิญหน้าปะทะคารมกันบนเวทีมาแล้ว หลังจบการแข่งขันในศึก ONE Fight Night 16 จนเกิดกระแสไปทั่วโซเชียลมีเดีย จนมาถึงครั้งนี้ ทั้งคู่จะได้เปิดศึกเคลียร์ใจกันบนสังเวียนจริง ให้หายคาใจ โดยมีเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยเป็นเดิมพัน งานนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ แฟนมวยทั่วประเทศร่วมรุ้นไปพร้อมกัน ทั้งนี้แฟนกีฬาการต่อสู้สามารถจองบัตรเข้าชมศึก ONE Fight Night 19 วันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 ที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ เริ่มคู่แรกเวลา 8 นาฬิกา หรือรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง 7 HD เริ่มเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป
Yeah, man, rolling up another.